ไปแล้ว เดี๋ยวจะไปปล่อยปลาแล้ว
คลิปนี้สิพามาเบิ่งพ่อบ้านใจกล้า กล้าหยังล่ะวะติ อย่างที่เห็นนี่ล่ะค่ะ งูเขียว เฮ้อ พักเที่ยงมาข้อยก็ละว่าลาวเฮ็ดอิหยัง ยืนโจ๊ะๆ จ่องๆ อยู่เนาะค่ะ ก็เลยย่างมาเบิ่งซั้นเด้ โอ้ย บ่ได้แท้ต้อนงูเข้ากระสอบค่ะ เอ้ย เป็นผู้ลางคนเขาก็สิจับซิดขวมกำแพงโลดเด้เนาะ แต่ว่าลาวก็สิย้านแน่ล่ะนะคะ ลาวก็ต้อนเข้าไปในนี่เนาะ
เฮ็ดจั่งใดมันบาด
ต้อนเข้าไปในกระสอบ โอ้ย ค่ะ เพิ่นพูด 3 ชั่วโมงพุ้นบ่
ทั้งย้านทั้งงู เอาไปปล่อยปลา โอ้ย
นี่ครับ พูดอนาคอนดาครับ